อ่ะได้แล้ว <laughs> ยังงงๆ อ่าเทคนิคประจำตัว
Yes,
ผู้ช่วยคะ ผู้ช่วยคะ เดี๋ยวขอข้อต่อที่เป็นเหมือนลูกปืนค่ะ Gun joint.
You have to speak English first.
โอเค โอเคเอ่อว่าว่า give me the gun joint, please.
Okay.
อ่า correct. โอเค thank you, thank you.
Bye bye. You're welcome.
แต่ Give me the joint, please.
Okay. Yeah.
Yeah, correct. Thank you.
You're welcome.
Yes.
Okay.
อ่ามามาหนูรู้ไหมว่าตอนนี้หนูยืนอยู่ตรงส่วนไหนของบ้าน
Door. Front door.
ใช่ค่ะ เป็นประตูด้านหน้าบ้าน มาดูต่อนะคะ จะเป็นด้านหลังนะ นี่ไง เดี๋ยวเราจะใส่ช่องหน้าต่างอันนี้ เป็นเหมือนช่องแสงค่ะ เพื่อเราไม่ต้องเสียเวลาตัด เราหาสองอันที่เขาเท่ากันหรือใกล้เคียงกันมากๆ อันไหนเอ่ย
นี่ค่ะตอนอันขวาค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ใกล้เคียงกันมาก ก็เอาทุกชิ้นส่วนมาประกอบวางแบบคร่าวๆไว้อย่างนี้ Front side, back side, left and right side with the window.